ปลูกข้าวโพดครั้งใดต้องใช้คลีโอ-โปร สาดทับได้ใช้ครั้งเดียว วัชพืชร้ายตายเรียบคลีโอ-โปร สารคุมฆ่าวัชพืชกำจัดได้ทั้งใบแคบและใบกว้าง ที่คอยมาแย่งกินธาตุอาหารของต้นข้าวโพดทำให้ผลผลิตลดลง ต้องจัดการด้วยคลีโอ-โปร คลีโอ-โปร สาดทับได้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นข้าวโพดใช้ได้กับข้าวโพดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือข้าวโพดถอดยอดและข้าวโพดหวานก็ยังใช้ได้ โดยไม่เป็นอันตรายคลีโอ-โปร ยังมีข้อดีคือช่วงการใช้กว้างฉีดพ่นได้ตั้งแต่ข้าวโพดอายุ 14-21 วันสาดทับได้ใช้ครั้งเดียว คุมได้นานจนถึงเก็บเกี่ยว ไม่ต้องฉีดไล่ร่อง ไม่ต้องพ่นรอบ2คลีโอ-โปร ประกอบด้วย 3 หัวใจหลักดังนี้คลีโอ สารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดทาซีแมกโปร สารควบคุมวัชพืชเบสมอร์สารเสริมประสิทธิภาพ เสริมฤทธิ์ช่วยให้สารยึดเกาะ และซึมเข้าสู่ใบวัชพืชอย่างเต็มประสิทธิภาพคลีโอ-โปร 1 ชุดสามารถพ่นได้ถึง 6 ไร่ วิธีใช้ก็ง่าย เพียงผสมตามขั้นตอนแนะนำดังนี้ เตรียมถังน้ำเล็กสำหรับผสมสารทั้ง 3 ตัวก่อน ด้วยคลีโออัตรา 100 ซีซี คนให้สารละลาย ตามด้วยทาซีแมกโปรอัตรา 900 กรัม และปิดท้ายด้วยเบสมอร์อัตรา 200 ซีซี คนให้เข้ากัน แล้วเทลงถังใหญ่ที่มีน้ำ 400 ลิตร คนให้เข้ากันอีกครั้ง ก็พร้อมสำหรับฉีดพ่น ต้นข้าวโพดสมบูรณ์ โตไว ปลูกข้าวโพดครั้งใด ต้องใช้คลีโอ-โปร สาดทับได้ใช้ครั้งเดียว วัชพืชร้ายตายเรียบ